สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้นะครับจะมาคุยกันถึงเรื่องสสแจ้ สสแจ้วุฒิพงศ์ ซึ่งไม่จบครับ การประชุมขับไล่ออกจากพรรคแล้ว มันน่าจะจบแต่มันก็ไม่จบครับ ปรากฏว่าก็มีคนในพรรคก้าวไกลอ่ะไปพูดจาปราศัยไปพูดถึงเขาจนเขาโมโหครับ เขาก็ออกมาแถลงข่าวยาวเหยียดเลยนะ ร่วมชั่วโมงเลยนะ ฟังจนเบื่อเลยแหละ <laughs> ครับผมเหมือนกับไปอภิปรายในสภาเลยครับ เป็นฉาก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  แล้วก็มีหลักฐานด้วยนะ มีแชทไลน์มีอะไรกันด้วยนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลย สรุปทั้งหมดเลยที่เขาแถลงข่าวมา เริ่มแรกนะครับ เขาโดนล่อซื้อครับ ผู้หญิงคนหนึ่งล่อซื้อเขา ในเรื่องคุกคามทางเพศนี่แหละ เขาเล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคนนี้แหละ เข้าไปในสำนักงานของพรรคกับคนอีกคนหนึ่ง ไม่รู้ใคร ก็คือคนของพรรคก้าวไกลนี่แหละ พอหลังจากนั้นประมาณสัปดาห์เดียว ก็สรุป แล้วก็เสนอที่ประชุม ที่ประชุมก็ขับเขาออกจากพรรคก้าวไกลครับ โดยไม่ได้บอกว่าเขาทำผิดอะไร และไม่ให้เขาชี้แจง เขาก็มาถึงบางอ้อว่าเขาคงจะไปเหยียบตีนผู้ยิ่งใหญ่ของพรรคก้าวไกลครับ ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ได้หยิบตีนคนนั้นนะ แต่มันโยงไปถึงคนนั้น ก็คือมีผู้ช่วยสสคนหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับตำแหน่งแต่งตั้งมาเป็นโควต้าของพรรคก้าวไกล ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าสมมุติว่าผมเป็นสสนะพิษณุโลกเขตหนึ่งเนี่ย และอาจจะได้เป็นด้วยก็ได้ แล้วผมก็สามารถแต่งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวผู้ชำนาญการประจำตัว แล้วก็ผู้ช่วยสสอีก3คน รวมแล้วน่าจะเป็น5คนหรือ6คนเนี่ยไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็ทุกคนมีเงินเดือนนะ ทุกคนเป็นข้าราชการการเมือง เงินเดือน 20,000 50,000 5อะไรทำนองนี้นะก็คือมีคนมาช่วยเราทำงานเป็นมือเป็นเท้าเรา แต่ที่สสแจ้บอกเขาไม่ได้ตั้งเองนะ มีโควต้าของกรรมการบริหารพรรคเฮ้ยมีอย่างนั้นด้วยเหรอวะโอเค มีไม่มีก็ค่อยว่ากันอีกที แล้วไงต่อ แล้วก็คือไอ้ผู้ช่วยสสคนเนี้ย ซึ่งเป็นคนสนิทกับกรรมการบริหารพรรคนี่แหละ มันไปตบทรัพย์ คนที่ทำเรื่องบ่อบำบัดขยะหรือบำบัด ใช่ มันไปตบทรัพย์มันเอาที่ของมันน่ะ ซึ่งราคาไม่แพงเลยติดกับ บ่อขยะไปขาย เขามีหลักฐานหมดเลย ก็ประหนึ่งว่าไอ้คนนั้นซื้อก็เพราะเกรงใจ แล้วก็บอกไอ้ผู้ช่วยสสคนเนี้ย มันก็จะไปร้องเรียนที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่โน่นร้องเรียนไปหมดเลยแต่ปรากฏว่าพอมันขายที่ได้ปุ๊บ มันหยุดมันเงียบ สมัยก่อนบ้านมันอยู่ใกล้ๆบ่อขยะมันจะบ่นเหม็นทุกวันเหม็นทุกวันแต่พอขายที่เรียบร้อยปุ๊บมันไม่เหม็นมาเป็นปีแล้วเขาบอกอย่างนี้สสแจ้บอกอย่างนี้นะ แล้วก็ยื่นเรื่องนี้ไปถึง ผู้ยิ่งใหญ่ของพรรคไปแล้วพูดถึงเบอร์ต้นๆแต่เขาไม่บอกว่าใครนะยื่นไปเรียบร้อยให้มาตรวจสอบไอ้คนคนนี้หน่อย ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพรรคไม่ได้ทำอะไร และไอ้กรรมการบริหารพรรคคนที่ ไอ้ลูกน้องคนนั้นน่ะก็บอกว่าไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีก็ปฏิเสธก็จบไป นะ แต่สสแจ้บอกไม่จบเขามีหลักฐานเรียบร้อยหมดเลยมีทุกอย่าง หมดเลยเขาเอามาให้สื่อดูแล้วเขาก็บอกว่า ขาดสลิป เงินเท่านั้นเอง อ่ะแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าไอ้คนคนเนี้ยนะ ไอ้ผู้ช่วยสสที่ไอ้สสแจ้ว่านี่นะมันไปตบทรัพย์มันไปนู่นไปนี่ไปนู่นนานแล้วนะ คุณแค่จ้าง กรรมการบริหารพรรค แล้วก็จบอ่ะ จบเลยอ่ะแล้วคุณก็เพิ่ง ออกมาพูดตอนนี้อ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่โดนขับออกจากพรรค คุณก็ ไม่พูดใช่ไหม มึงจะตบทรัพย์มึงจะโกงมึงจะอะไรก็เรื่องของมึงใช่ไหม อย่างนั้นเหรอครับ เหรอ เข้าใจแล้วแล้วก็บอกว่าเวลามีกิจกรรมอะไรในจังหวัดปราจีนบุรีนะมันยังมีโปสเตอร์มีอะไร แต่ไม่มีรูปเขาอยู่ในพรรคครับ ไม่มีรูปเขาอยู่ในโปสเตอร์ แสดงว่าเขากันออกไปเขาว่าไอ้นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย แล้วเขาก็บอกว่าไอ้สส150คนเนี่ย151เหลือ150เนี่ย เขายังคุยไม่ทั่วเลย โอ้โหใครจะไปคุยทั่ววะตั้ง151คน อ่ะ ฟังดูแล้ว ไม่รู้นะสำหรับความรู้สึกของผมนะฟังดูแล้วผมเข้าข้างพรรคก้าวไกล เอาจริงๆนะเข้าข้าง พรรคก้าวไกล เพราะดูแล้วมัน โอ้โหเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะถ้าไปตบทรัพย์จริงต้องลากแม่งมาติดคุกติดตารางเลยอะ ต้องยุบพรรคแม่งเลยหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วผมว่า คอนเซ็ปต์ของพรรคก้าวไกลเขาไม่น่าจะมีนะไอ้ไปตบทรัพย์นู่นตบทรัพย์นี่มันไม่น่ามีนะ ไม่น่านะ และยิ่งไปบอกข่าวเขานะเขาต้องเอาเรื่องทำไมคุณไปบอกใครอ่ะคุณไม่บอกหัวหน้าพรรคอ่ะไม่บอกชัยธวัฒน์อ่ะ คุณไปบอกคนอื่นเหรอทำไมไม่บอกชัยธวัฒน์อ่ะ ใช่ป่ะถ้ามันยังไม่ดำเนินเรื่องผ่านไปสัปดาห์สองสัปดาห์คุณก็เล่นงานมาอีกเล่นงานมาอีกเล่นงานมาอีกเนี่ย แล้วเป็นแค่ผู้ช่วยสสเนี่ยแม่งสามารถไปตบทรัพย์ได้เหรอวะ ผมเห็นผู้ช่วยสสในบ้านผมนะ5 เขตนะเขาอ่อนน้อมถ่อมตัวเขาแบบ น่ารักอ่ะไม่เห็นมีใครจะไปตบทรัพย์เลยถึงไปตบทรัพย์ก็ไม่มีใครเขาให้หรอกเอาจริงสสไปตบทรัพย์เองยังไม่ได้แดกเลย <laughs> จริง ผมว่างงๆอ่ะนะครับ งงๆมากๆกับการออกมาแถลงข่าวครั้งนี้ผมว่าพรรคก้าวไกลเสียหายนะคุณต้องทำให้กระจ่างนะ แล้วคุณก็จัดแจง ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลยถ้าเขามาพูดแบบนี้เป็นการหมิ่นประมาทพรรค แล้วอันที่สองผู้เสียหายคนนั้นที่โดนกล่าวหาว่า รู้กันก็ออกมาแจ้งความแล้วก็เอาผิดไปเลยไม่ต้องอายใครออกมาประกาศเปิดหน้าชนเลย เราไม่ได้ไปทำความชั่วความเลวอ่ะไม่ต้องไปอาย ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แล้วก็ทางพรรคก้าวไกลก็เยียวยาเขาด้วยดูแลเขาด้วย นะ สรุปแล้วคนที่เห็นด้วยกับสสแจ้ ก็คือสสเต้ครับ มงคลกิจไปคุยกับแจ้ส่วนตัวแล้วชวนมาอยู่พรรค ไทยศรีวิไล และมงคลกิจบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้เรื่องใหญ่โตไม่ได้เรื่องคอขาดบาดตาย ไอ้เรื่องคุกคามทางเพศเนี่ย มันก็แค่เป็นคนสองคนคุยกันนุ้งนิ่งนุ้งนิ่ง ถ้าเกิดว่าโอเคกันก็ได้เสียเป็นเมียผัวกัน ถ้าเกิดไม่โอเคมันก็จะมีปัญหาแบบนี้สสแจ้ไม่ได้ไปทุบหัวผู้หญิงแล้วลากไปข่มขืน เพราะฉะนั้นพรรคไทยศรีวิไล รับครับ มาเลยไปจีบไปแล้วคุยกันไปแล้วเพราะว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันจบโรงเรียนเดียวกัน นะ แล้วก็มีอุดมการณ์คล้ายๆกัน นั่นแหละครับ ชัยยามพวาน ก็เตรียมตัวไปเข้าพรรคไทยศรีวิไลย์นะเพราะเขาประกาศรับอยู่แล้วเขาไม่สนใจหรอกเรื่องราวเหล่านี้ ไอ้คุกคามทางเพศไอ้หาเหวอะไรเนี่ยไม่สนใจมันไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไร นะ อ้าว ก็ดีนะครับผมก็ เข้าใจมงคลกิจ เขาชัดเจนไงเขาไม่อึมครึม เขาประกาศไปชัดเจนเลยแล้วเขาก็บอกว่า ไอ้สสแจ้กับมงคลกิจเป็นคนพิษณุโลกด้วยกันนะเหรอ แจ้เป็นคนพิษณุโลกด้วยเพิ่งรู้นะ คนพิษณุโลกนะก็จะเก่งเก่งมีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมงคลกิจไม่ว่าเป็นศรีสุวรรณจรรยา นะก็คนพิษณุโลกเท่านั้นแหละ นะ โอเคแล้วมีสสแจ้คนด้วยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยคนพิษณุโลกนะครับ อยู่เรียนโรงเรียนชายด้วยกันเปล่าก็ไม่รู้เพราะโรงเรียนชายที่นี่เขาดังมาก โอเค อ่ะ แล้วไงต่อก็ไม่มีไงต่อแล้วครับ มันจบก็ไม่จบไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ คนเราเมื่อมันคุยกันไม่ลงตัวผลประโยชน์ไม่ได้ ทางที่ดีนะครับก็เป็นบทเรียนของพรรคก้าวไกลเพราะว่าโตเร็วมาก โตมาปึ๊บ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 แล้วครั้งหน้าก็อาจจะแลนสไลด์ ก็ขอให้คำนึงถึงอุดมการณ์ไว้นะครับก็คัดสกรีน เอาคนที่แม่งไม่ใช่ออกไป ออกไปออกไปออกไปแล้วคนใหม่เข้ามา เอาคนที่ใช่ ก็เท่านั้นเอง นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับตอนหลังผมเข้าไปดูใครคอมเมนต์เยอะมากนะครับคนชมก็เยอะแต่ผมไม่ค่อยได้อ่านหรอกผมก็ไปอ่านคนที่ด่าผมก็โอเค ก็เป็นสิทธิ์ของท่านช่องผมเปิดกว้างอยู่แล้วด่าได้เต็มที่ เพราะผมไม่สามารถที่จะพูดให้คนทั้งหมด ชอบได้นะครับผมก็พูดตามประสบการณ์ของผมอย่างนี้แหละ นะ จริงๆมันถูกผิดมันไม่มีหรอกมันมีจะถูกใจหรือไม่ถูกใจมีอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับแล้วก็อย่า ออกจากช่องกริชโพสต์ชาแนล เด็ดขาดนะครับ ดูเรื่อยๆด่าเรื่อยๆ นะ แล้วก็ถ้าให้ดีนะครับ สนับสนุนผมด้วยซื้อ หนังสือ คาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มนี้ช่วยซื้อด้วย นะครับผม เล่มละ290 บาทรวมเรื่องราวสายมูเตลูทั้งหมด อยู่ในนี้ครับผมเป็นคนเขียนเอง และผมมีความรู้ ผมจะบอกให้ผมเบอร์ต้นๆของประเทศไทยในเรื่องเกี่ยวกับมูเตลูครับ คุยโม้ซะเลย นะ แล้วก็เงินเนี่ยเอาไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และหมาจรจัดครับ อย่าซื้อเล่มเดียวครับ ซื้อหลาย ๆ เล่มใกล้ปีใหม่แล้ว ซื้อไปฝาก คนที่นับถือ คนที่รัก คนที่เอ็นดูนะครับผม เยอะ ๆ ตั้งใจไว้ว่าในปี 2567 นี้ ผมจะขายฉลองครบ 10,000 เล่มครับนะ ช่วยซื้อกันด้วย ฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย มีพระพุทธิราชรุ่น 666 ปีทวีโชค ลุงจ่าทวีครับ จ่าสิบเอก ดร. ทวี บูรณเขต ศิลปาจารย์แห่งชาติท่านเป็นผู้สร้าง มีทั้งพระบูชาและก็พระเหรียญ มีน้ำหอมสายมูเตลูนะครับ ยี่ห้อมนตรา มีกระถางแคคตัสสวยงามมากๆ เป็นงานศิลปะ มีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีกล้วยกวน มะพร้าวกวน มะขามกวน มีบ๊วยสามรส มีมะเขือเทศอบแห้ง ช่วยซื้อสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ครับ ผมต้องการเงินเพื่อที่จะไปสู้คดีสองคดีที่ผมโดนคดีอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าช้าวัดพลายชุมพลนะครับ เดี๋ยววันที่ 11 พฤศจิกายน พฤศจิกายนนี้จะมีพิธีทอดกฐินนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่ผมบวชนะ ใครอยู่ในพิษณุโลกก็มาร่วมบุญกันที่นี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจ ชีวิตกลับด้าน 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 ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ